สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้
เรา
เชอแตม
และน้องอะไรคะ
จาก
และน้องชอนเธอชอน
เชอชอน Channel
เย
Channel
้
วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเกม Dot to Dot นะคะ
ไหนโชว์สิคะ
นี่ค่ะหน้าตากล่องก็จะเป็นอย่างนี้
Dot to dot คือ logical thinking นะคะ เป็นการฝึกพัฒนาการสำหรับเด็กนะคะ ตรงนี้ก็เหมาะตั้งแต่
มีปากกาให้เขียนนะครับ
อุปกรณ์ข้างในนะคะ ก็จะ
จะมี3 ปีขึ้นไปค่ะนี่
3 ปีขึ้นไปเดี๋ยวให้พี่เชอร์มารีวิวให้ฟังว่าในกล่องจะมีอะไรบ้างนะคะ
ในกล่องนะคะมันก็จะมีปากกาแบบนี้นะคะ
จะมีอันใหญ่กับอันเล็กนะครับ
อยู่3แท่งให้ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
สีดำ
ต่อไป
อันใหญ่ก็มี3อันเหมือนอันเล็กเลยครับ
ก็
อือฮึ
อันใหญ่ก็มี3อันเหมือนกันค่ะนี่ค่ะหมึกเขาให้มาเยอะ
พอออกมาก็จะเป็นแบบนี้
มากๆ
ถ้าวาดนะครับ
ดูค่ะ
อย่าตกใจนะครับว่ามันไม่ลบไม่ได้นะครับ ลบได้นี่นะครับ
ว้าว
กระดูกหมาด้วยนะคะนี่
กินได้อะ
ล้อเล่นค่ะ
ล้อเล่นนะ
กินไม่ได้นะคะ
นอกจากมีปากกา มียางลบแล้วนะคะ แปรงลบแล้วมีอะไรอีกคะ
กระดาษที่เขาให้มาค่ะยืดหยุ่นมากค่ะ แล้วก็สมมุติเราแบบ
ตรงนี้
งอไม่ยับเลยฮะ
อันนี้เป็นโจทย์ให้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวค่ะ พี่เชอร์ใจเย็นๆนะคะ
แล้วถ้าเราวาดอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ ลืมไปนี่เราจะต้องวาดรูปเราอยากวาดรูปเล่นอ่ะแต่เรามันจะลบไม่ได้แล้วก็แบบ ก็นึกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ลบ
สรุปไม่จริงนะคะไม่จริง
เราจะทำไงให้คะ
นี่ค่ะ
ได้
เอากระดูกหมามาลบค่ะ สะอาดปิ๊งปิ๊งเลยค่ะ
อ๋อ กลับมาใหม่เหมือนเดิมเทสให้ดูอีกครั้งสิคะ เผื่อเพื่อนๆมองไม่เห็นชัดค่ะ โอ้ สมมติว่า โอ้โห คิดอะไรไม่ออกนะ ขีดมั่วซั่วไป โอ้ ทำไงอ่ะ
ไม่ทำไงอ่ะเราลืมแล้ววิ กระดูกหมามาลบ ถ้าสมมุติเราอยากเล่นโจทย์นี้ใช่ไหมคะแล้วอีกวันหนึ่งเราก็อยากเล่นโจทย์นี้อีกก็ลบได้ค่ะ
แล้วก็ลบได้
อ๋อ ก็คือลบทำใหม่ได้ใช่ไหมคะ เริ่มที่โจทย์เป็นยังไงบ้างคะ
โจทย์นะคะเราก็จะทำที่สมุดที่1ก่อนนะคะแบบนี้
ดูตรงไหนคะว่าเป็นที่หนึ่ง
นี่ค่ะตรงนี้ค่ะจะมีสัญลักษณ์ NO นะคะแล้วก็จุด2จุดนะคะแล้วก็มีเลข1นะคะ
อือฮึ
ก็คือ อันที่1
เป็นใบงานที่หนึ่งนะคะ
แบบทดสอบที่1นะคะ
แบบทดสอบที่หนึ่งค่ะ
ก็คืออธิบายนะคะ ของวิธีการเล่นก็คือนี่ค่ะเขาจะให้โจทย์มาว่า สิงโตแพนด้าช้างนะคะ
อืม
เราก็จะ ดูรูปภาพว่ามันมีหรือเปล่าถ้ามี แล้วถ้าเรามาโดนต้นไม้มันคืออุปสรรคค่ะถ้าเราโดนปุ๊บตายปั๊บอย่างนี้เลย
อ๋อแตนเลยใช่ไหม
ต้องลบเลยต้องลบเลย
อ่ะ งั้นเดี๋ยวให้น้องฌอนสาธิตให้ดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันจะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องฌอนอธิบายลองดูนะคะโจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะ
ก็คือเราให้ดูตรงนี้ครับ คืออะไรรู้ไหมครับ
ก็คือโจทย์ของเขา
ก็คือ ต รงนี้ไปหาตรงนี้ก็เราก็ใช้ปากกาตรงนี้คือเริ่มต้น
สตาร์ทจุดสตาร์ทนะคะ
แล้วก็เราก็
ลากไปเลย
ลากไปที่สิงโตครับ
อ๋อเดี๋ยวให้น้องฌอนสาธิตดูอืม
สิงโตแล้วก็ สิงโตแล้วก็หมีแพนด้าก็โยงไปหาหมีแพนด้า
อืมแล้ว
หมีแพนด้าแล้วก็ช้างก็โยงไปหาช้าง
เราต้องไปทีละช่องหรือว่ากระโดดข้ามได้เลยคะ
ไปทีละช่องค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเราโดนต้นไม้ปุ๊บ
แอดแอด
ตายปั๊บ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องฌอนสาธิตให้ดู
ตายปั๊บก็ต้องลบเลยนะฮะ
เดี๋ยวให้น้องฌอนสาธิตให้ดูนะคะแล้วพี่เฌอพร้อมเลยเหมือนกันเลยไหมคะ
เอาโอเคค่ะ
1 2 3
แล้วก็ขีดเส้นอย่างนี้ไปเลยนะคะก็ดูตรงนี้ด้วยนะคะ
เริ่มจากสตาร์ทไปหาช้างใช่ไหมคะ
อันนี้คือสตาร์นะคะอันนี้คือช้างรูปช้างนี่ค่ะรูปช้างแล้วเสร็จปุ๊บเราก็มาดูตรงนี้ค่ะนี่ ตรงนี้ มันมีช้างรูปช้าง
ผมเสร็จแล้ ว
ไปหารูปสิงโต รูปสิงโตไปหาหมีแพนด้าไม่ใช่การผสมกันอะไรทั้งสิ้นนะคะให้เราวาดนี้ลงไปค่ะ
เอาล่ะ
ช้างไปหาสิงโต สิงโตฟูฟูฟูแต่ถ้าเรามาอย่างนี้อุ้ยช้างอยากพักผ่อน
ไป
อันนี้ไม่ได้นะคะ
แอดแอดเลย
แต่ถ้าเรามาหาสิงโตปุ๊บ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 อย่างนี้นะคะถือว่า โอเคค่ะ
โอเคผ่านนะคะอ่ะ
น้องทำเสร็จแล้ว
นะคะเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้สนุกหรือไม่คะ
สนุกมากเลยค่ะนี่ค่ะ
สนุกมากเลยครับ
ผิดหรือถูกของช่องฌอนเนี่ย
ถูก
พี่เชื่อว่าไงคะ
ถูก
มาดูโจทย์กันเลยค่ะเป็นไงต่อคะ
นี่ค่ะ
นี่ฮะ
แล้วเสร็จปุ๊บ
ดูการสาธิตหน่อยนะคะ ว้าย
ประกาศจะเปิดยากหน่อยนะคะนี่คือจุดสตาร์ทเริ่มต้นนะคะ
ใช่
เหมือนเดิมอธิบายเหมือนเดิมตรงนี้เหมือนเดิม
ใช่ตรงนี้เหมือนเดิม
มาดูเหมือนเดิม
แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะคนละโจทย์นะคะน้องฌอนลองทำดูเลยค่ะพี่เฌอลองทำดูเลยค่ะ
นี่คือ
โอเค
ทับตัวละครไปเลยนะครับ
อือฮึ
ต้องมีสมาธิมากๆนะคะกระตุกปุ๊บ เบี้ยวปั๊บอย่างนี้เลยนะคะ
ของน้องทำเสร็จแล้ว
ว้าว เก่งจังเลยค่ะ
นี่
โอเค ถูกต้องนะคะ
ของเชอแตมเสร็จแล้วค่ะ เย้
ไหนลองดูอีก
บางทีนะคะเชอแตมก็ลองทำนะคะบางทีก็เป็นรูปเป็นร่างถ้าเราจินตนาการ
ไปดูอีกข้อหนึ่งสิคะ ด้านหลัง ลองดูสิคะ
เดี๋ยวขอลบ
ไม่ต้องค่ะ ลองไปเลย
เอาไปเลย
อ้าว
โอเค
นี่นะคะอันนี้ no 4 no หน้า4
Number 4
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมอะ
ดูสังเกตตรงนี้ค่ะ เอามีแพนด้า
น้องชอน
น้องเชอขอทำเลยนะ
โต
ได้ค่ะไม่ต้องรอเลยค่ะ
ช้างกระต่าย
เอาเลยค่ะ
เราแต่ละโจทย์แต่ละด่านของมันนะคะ ก็มีเยอะ อ่ะเมื่อกี้เฌอแตมได้3ตัวใช่ไหมคะ
อือฮึ
ตอนนี้ได้4ตัวแล้วค่ะมันจะเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ
เป็นระดับความยากใช่ไหม
เสร็จแล้วครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเราอยากโยงไปหากระต่ายทันทีปุ๊บอ้าวโดนต้นไม้ทำยังไง นี่ค่ะ แล้ว
แก้ปัญหาไงคะ
นี่คือจุดสตาร์ทเหมือนเดิมนะคะ S นำหน้านะคะปึ๊บ หลบลงมาก่อนค่ะ
อ๋อใช่เหรอคะ มันต้องไปหาแพนด้าไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะถ้าทำแบบนี้แอะแอะเหมือนกันนะคะอันนี้ แบบนี้ผิดนะคะ
อืม
ต่อไปแบบที่ถูกคือ
สาธิตแบบที่ถูกค่ะ
แบบนี้ค่ะ
แล้วไงต่อคะ
เป็นไงบ้างครับ
เกมนี้ก็สนุกเป็นอีกแบบหนึ่งของเด็กๆนะคะแล้วก็ถ้างั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะแต่ว่า
ใช่ ครับ
ลืมอะไรไปหรือเปล่าก็คือเกมนี้ใครอยากได้ dot to dot นะคะกดลิงก์ข้างล่างใต้คลิปเลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามีของเล่น ที่มา
ของเล่นสนุกสนุกนะคะเดี๋ยวจะเอามารีวิวให้นะ
สนุก ใช่ครับ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยอย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
กด Subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบา
บา
ย
ย ของฉันมันลุกไม่สะอาด
มันมีแบบนี้ด้วย เดี๋ยวเส้น
Sher Shawn Channel.